พร้อม lagi?
พร้อม
Ore te dah. Tigo kali. หลบให้ทัน Ore te derah tau. Ore te derah te ไม่ยั้งนะ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม Kau ngato?
Dak.
ครั้งที่สาม หนึ่ง สอง สาม
Ado dah.
เธอตอบ ความไวของฉันไม่ธรรมดา ฉายาลิงลมเมืองไทย
Satu, dua, tiga, tiga. Satu, dua, tiga. สุดท้าย Satu, dua, tiga.
Tipu. Buka mato. Eh, buka mato.